สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการรักษากากเกลื้อนนะคะ บนลำตัวของน้องหมานะคะ แล้วก็น้องหมาที่มีน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ น้ำเหลืองเสียนะคะทำให้เกิดแผลพุพองเป็นหนองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาวิธีการรักษาน้องหมาด้วยกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะที่เราทำจาก EP ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะ ตัวขมิ้นกับน้ำปูนใสนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ วันนี้เรายกขึ้นมา EP นี้นะคะ เราจะมาผสมกับน้ำเปล่านะคะสองร้อยลิตร หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะ วันนี้จะใช้นะคะสองร้อยลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องเอเจ๋วจะใช้สองร้อยลิตรนะคะ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะสองร้อยลิตรนะคะ ตัวนี้ผสมไปแล้วค่ะ ตัวนี้ผสมไปแล้วนะคะ ก็คือสองร้อยลิตรเราก็จะมาผสมกับขมิ้นหนึ่งซองนะคะ ขมิ้นของเราจะใช้หนึ่งซองค่ะ ต่อน้ำสองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะคะ ทีนี้นะคะ น้ำหมักที่เราหมักไว้ใน EP ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะ เราจะตักในใช้ช้อนตวงตัวนี้นะคะ ตักขึ้นมาห้าช้อนตวงนะคะ แล้วผสมใส่ในนี้นะคะ แล้วเราก็เขย่าเขย่านะคะ แล้วเราจะไปฉีดบนตัวน้องหมาที่มีแผลพุพองเป็นหนองนะคะ ก็คือ EP ที่หนึ่งร้อยสี่เราทำเข้มข้นเกินไปนะคะ เราก็จะมาผสมให้มันเจือจางนะคะ ใน EP ที่ร้อยนี้นะคะ ใน EP นี้นะคะ เราจะผสมให้มันเจือจางนะคะ ตอนนี้เอเจ๋วก็ทดสอบกับหน้าแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะคะ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะคะ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็คือมันจะไม่มีอาการแพ้ใดๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราฉีดบนตัวเรานะคะ แล้วไม่มีอาการแพ้นะคะ แสดงว่าน้องหมาเขาใช้ได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราใช้กับผิวหนังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้น้องทานยาตัวนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้น้องที่มีอาการน้ำเหลืองเสียนะคะ แผลพุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบนะคะ หายเร็วๆนะคะ ก็คือเราจะใช้ให้น้องทานยาตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้เราหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ก็คือ Sun บี ซี โอ นะคะ Sun บี ซี โอ ลองไปถามอยู่ที่ร้านขายยาดูนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของแผลพุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบนะคะ น้ำเหลืองเสียนะคะ แล้วก็เราก็จะวิธีการทานก็คือเราจะให้น้องทานสามซีซีเช้าแล้วก็เย็นนะคะ หลังอาหารนะคะสามซีซีเช้าเย็นหลังอาหาร ถ้าเป็นสุนัขพันธุ์เล็กเราก็ลดลงก็ได้นะคะ วันละสองซีซีเช้าเอครั้งละสองซีซีเช้าเย็นหลังอาหาร แต่นี่จะให้ทานสามซีซีเลยนะคะ เช้าเย็นหลังอาหารนะคะ เพื่อมันให้มันรวดเร็วนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นเยอะมากนะคะ เป็นแผลพุพองเดี๋ยวเอารูปให้ดูข้างต้นนะคะ ที่เห็นรูปข้างต้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะไปติดตามผลด้วยกันนะคะ ว่าน้องจะหายนะคะ เวลาที่น้องหายน้องเป็นยังไงนะคะ และก็วิธีการนี้มันช่วยให้น้องหายจริงไหมนะคะ เราจะไปติดตามผล อย่าลืมติดตามผลนะคะ เพราะว่าจะจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าจะจะไปฉีดให้น้องหมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องแจ๋ว Kanina Channel นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าผลที่มันออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ ก็มีหลายๆคลิปหลายๆอย่างมารวมกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะคะ เรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราจะลงในคลิปนะคะ ในช่องแจ๋ว Kanina Channel นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามมากๆนะคะ วันนี้ไปฉีดให้ตัวน้องหมาก่อนนะคะ เพื่อรักษากลากเกลื้อนให้น้องหมาก่อน บ๊ายบายค่ะ